สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทุกคนค่ะ มากินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ หลังจากไปเที่ยวมา ดิฉันจะลงแดงปลาแดกแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยตำน้ำพริกค่ะ มากินด้วยกันเด้อ จากก่องข้าวน้อยด้วยค่ะ บัดนี้จะได้กล่าวประวัติเรื่องราวก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ในสมัยตั้งแต่โบราณยังมีเหตุการณ์เกิดที่บ้านตาดทอง เจ้าทองทำนากับแม่ วันนี้สายแท้รอแม่ไม่เห็นมา เจ้าทองหิวข้าวจนตาลาย หิวจนแสบไส้ ทั้งโจมทั้งไถนา จะกล่าวถึงแม่ของเจ้าทอง หาบเอาก่องข้าวน้อย ไปส่งลูกที่นา มีแจ่วบองพร้อมทั้งปิ้งปลา ให้มากินข้าวศาลา แม่เอามาส่งให้